<laughs> ก็โซ่ไหมก็โซ่ไหม สลิงนะครับ
อาทันเลยเนาะ
เมื่อกี้นี้ดึงไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะดึงใหม่ เที่ยวสุดท้ายนะครับจมมิดเลยนะครับรอหลังนี่
ว่าให้ช่วยรอแล้ว ช่วยรอแล้วนะ
เอานะเดี๋ยวจะดูเขาทำยังไง
ว่าอะไรกันไงบ้าอะไรกัน เอ้า
เอาไปเหมือนเดิม <laughs> เอาเอาใหม่นะครับ อยู่กับ เอ็ม หกสิบ ขาดไหมว้าย ขาดอีกแล้วนะ เออ มันผุหมดแล้ว สลิงขาดนะครับ เออ ต้องต้องหาโซ่หานี่มาเปลี่ยนใหม่นะครับสลิงมัน ขาดหมดแล้ว ใช่ไหมพนัท
สลิงมัน คลัวหมดแล้วสลิงมันผู
มันมันครอ
มันคลัวแล้วสลิงเนี่ย
เออเพื่อนๆรู้จักครอไหมครับ เดี๋ยวเราจะดึงกันใหม่นะครับ ไปเอาโซ่มาใหม่แล้ว แต่เอยสลิงนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะขาดอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ใหม่อันใหม่อยู่ อ้อย นี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณตันหนึ่งแต่ว่าดินแถวบ้านมันดินทรายนะน่าจะดูดนะครับดินทรายน่าจะดูดนะครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ โอ้ยหลอดไฟ <laughs> หลอดไฟ ก็ให้ไหลลงไหมเนาะ โอ้ได้ เอา สละหลอด สละหลอดไฟไปดอกดอกหนึ่งแล้วหลอดหนึ่งแล้ว หลอดไฟตะแหลมไปแล้ว หลอดไฟหลอดไฟ หลอดไฟไปแล้ว เฮ้ย เที่ยวสุดท้าย ในพระเองเอารถออกไปนู่นบ่ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปขายกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ